ผมพังเพราะถนนกรุงเทพสาทรแย่มาก งบเยอะแยะไม่ทำให้ดีคุณโจนัสผมจะบอกจรัญสนิทวงศ์บ้านผมเหมือนกันครับฟุตบาทแม่งดีอยู่แล้วตรงจรัญสนิทวงศ์ทางไปทางพระรามเจ็ดอะ ฟุตบาทดีอยู่แล้วจะทุบทำเหี้ยอะไรก็ไม่ทราบครับ ไม่เข้าใจสำนักงานเขตนะฮะ ฟุตบาทมันก็ดีของมันอยู่แล้วจะทุบทำไมให้รถติดกว่าเดิมอีกงงมากไอ้เหี้ย มึงแบบปลายปีจะใช้งบเบิกอะหรืออะไรวะ มึงก็เอาสิ่งที่มึงจะต้องเบิกอะเจียดไปทำอย่างอื่นให้สำนักงานให้เขตบางพลัดมันเจริญกว่านี้เดี๋ยววะ ไม่ใช่มันเออาทุบเออาเปลี่ยนฟุตบาทเออาเปลี่ยนมันดีอยู่แล้วอะงงชิบหายจรัญแม่งขยันทำฟุตบาทใช่เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ บ้านอยู่จรัญเหมือนกันเออใช่คุณอุ๊กอยู่จรัญแต่คุณอุ๊กอยู่แถวจรัญท่าพระไง ตอนนี้ปิดถนนก็ชิบหายแล้วรถติดจะตาย ไอ้จรัญฝั่งตรงข้ามคุณอุ๊กอะ ทางพระรามเจ็ดอะแม่งทุบทำฟุตบาทเว้ย ผมไม่เก็ตเลยอะฟุตบาทแม่งดีๆของมันอยู่ไม่ได้มีการทรุดตัวอะไรเลยครับน้ำก็ไม่ท่วมแถวนั้นมันแก้ไขมาหมดแล้วอะ แต่เสือกทำฟุตบาทครับผมงงชิบหาย แล้วคนทำฟุตบาทแต่ละตัวนี่แม่งต่างด้าวทั้งนั้นเลย อยากเห็นใบทำงานใช่ไหม ถนนที่ทำได้ตลอดทั้งที่ไม่เป็นไรใช่ ไม่เข้าใจมากๆครับไม่เข้าใจหน่วยงาน เมื่อเช้าพระนก ตัดใหม่ติดมากโอ้ เพราะเขาปิดถนนใช่ไหมน้องช่าง แยกบางขุนนนท์ปิดถนนสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มอีกอ่า โชคดีตรงแยกแถวบ้านผมมันยังดีนะแต่ว่า ตรงยันฮีเดี๋ยวเร็วๆนี้เขาก็จะทำเขาเรียกว่า เอ่อทางด่วนหรือว่ารถไฟฟ้าอีกเส้นหนึ่งใช่ไหม ผมเห็นเขาเวนคืนอยู่อะครับ เตรียมพื้นที่แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้มันได้ใกล้ปิดถนนแล้วแหละ กูจะหนีไปทางไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย คือเข้าใจนะเราต้องอดทนเพื่อให้ประเทศเราหรือว่า กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมัน ติดต่อสื่อสารแล้วก็ communication หรือว่า transportation เนี่ยมันง่ายขึ้นนะ แต่เราก็ต้องอดทนนะครับคนที่สบายสุดก็คือรุ่นลูกรุ่นหลานเรา คือประเทศแม่งเจริญแล้วไง เหมือนจีนน่ะที่เมืองจีน ยุคพ่อยุคแม่อากงอาม่าลำบากมาก แต่ยุคจีนปัจจุบันเนี้ยเริ่มสบายขึ้นนะครับเพราะคอมมิวนิสต์เขามีเงินละเขาพัฒนาประเทศเขา set up ประเทศเขาได้สมบูรณ์ละ เขาเริ่มมีความเท่าเทียมแล้วก็ ช่วยเหลือประชาชนนะครับแต่ถ้าเป็นยุคสมัยอดีตเนี่ยยุคอากงอาม่าเราเหล่าทวดเราอะไรอย่างงี้ก็ตามเนี่ย ลำบากมากครับคนจีนเขาถึงต้องหนีความเป็นคอมมิวนิสต์ เอ่อมาประเทศไทยไปอเมริกา หรือไปแต่ละประเทศที่เรียกว่าหนีระบบคอมมิวนิสต์นะครับ เมื่อวานโดดลงจากรถตรงแยกบางพลัด นั่งมอไซค์ไปหาอะไรต่ออ้าวแล้วใครขับรถอ่ะน้องช่าง โดดกลางแยกแล้วใครขับรถน้อง ช่างต่อ และแยกบางพลัดเนี่ยต้องระวังนะครับตำรวจดุมาก ตั้งป้อมหากินอย่างกับแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือน Easy Pass อะ ทุกคนยืนจ้องกันหืมเล็ง ตาดีด้วยมอไซค์โดนหมดทุกคันนะเอาจริง ใส่หมวกยังโดนอะ ผมผิดอะไรครับอ๋อเปล่าเรียกตรวจเช็คพูดคุยเอ้าไอ้สัตว์ จะมาตรวจเช็คพูดคุยอะไรกูวะ แยกบางพลัดอะต้องใส่หมวกกันน็อกทุกคนอย่าใส่หมวกกันตำรวจแต่ว่าต้องใส่เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ แยกบางพลัดขยันฮะมิริเออ เดือดจัดเลย แต่ว่ารองผู้กำกับจราจรน่ารักฮะชื่อพี่หม่อง น่ารักผมโดนจับผมก็จ่ายครับเดี๋ยวนี้ค่าปรับแพงชิบหายเลยพันหนึ่งนะทุกคน ตำรวจก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับปรับเต็ม เพราะตำรวจเขาได้ส่วนแบ่งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้ว ส่วนแบ่งพวกนี้มันก็เอาไว้บริหารการทำงานของแต่ละสอนอเนาะ มันเขาเรียกว่าการทำยอด ไม่งั้นระบบของตำรวจมันก็อยู่ไม่ได้ครับมันต้องมีรายรับด้วยไม่ใช่มีแค่รายจ่าย คือเข้าใจระบบไงถ้าเราไม่อยากโดนปรับเราก็อย่าทำผิดแค่นั้นเอง เคยขับมาจากบ้านพี่บีมแล้วเลี้ยวซ้ายเจอเรียกมอไซค์อยู่จะเอ๋เลยใช่ มอไซค์โดนทุกคันผมบอกเลยตรวจเช็คหมดอ่ะ ไม่ใช่แค่บางพลัดสามเสนด้วยขยันชิบหาย ขยันวิ่งตามด้วยเดี๋ยวนี้ ดีที่ให้แม่งขับ พี ซี เอ็กซ์ นะถ้าแม่งขับ จี เอส ตรงไหนแม่งตามกูถึงภูเก็ต เหี้ยวัยรุ่นตำรวจวัยรุ่นไงเดี๋ยวนี้ดีอย่างฟิตอย่างนี้ก็ดีแต่ขอให้ฟิตในทางที่ถูกต้องนะ คุณยานีสวัสดีครับพี่นีอุ้ยไม่ได้คุยพี่นีนาน thank you พี่นีจ๋า พระโขนงตัวดีเลยเออโชคดีบ้านผมไม่ได้อยู่แถวอ่อนนุชพระโขนงก็เลย ไม่เคยทราบนะครับ เรื่องเบนสมิธพี่บีมว่ายังไงพี่บีมว่าคุณโรมทำถูกต้องและประชาชนคนไทยต้องไม่ยอมกับเรื่องนี้นะครับ ตีแผ่ไปครับ เพราะว่าบุคคลชั้นนำผู้นำประเทศ จะ มีรูปคู่หรือสนิทกับเบนสมิธโดยที่บอกว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีข้อเกี่ยวข้องใดๆผมว่ามันจะฟังไม่ได้นะครับ อยากให้ประชาชนทุกคนรวมกันไม่ยอมครับ สาทรนราธิวาสก็เป็นอ๋อตำรวจใช่ไหมครับตำรวจเยอะ ก็เข้าใจเขาขยันปรับไง ไม่งั้นมันจะเอารายได้จากไหนอะ เพราะรายได้ตีกินนู่นนี่นั่นเนี่ยเขามาให้ผู้กำกับครับรองผู้กำกับไม่ค่อยได้หรอก ส่วนใหญ่นายสถานีจะได้ ห่อเยอะค่ะเป็นนักศึกษาเอาห้าร้อยใส่กระเป๋าอ๋อเข้าใจละ เออเออ แต่น้องๆทุกคนก็ใส่หมวกกันน็อกครับจะได้ไม่โดน ภาษีรถก็ต่อให้ถูกต้องนะ ปีหนึ่งไม่เท่าไหร่หรอกเต็มที่แม่งซีซีสูงก็พันสองพันหนึ่งถ้ารถถ้ารถซีซีน้อยๆก็แค่ไม่กี่ร้อย ไปต่อให้ถูกต้องครับเดี๋ยวนี้ขนส่งมีต่อออนไลน์ด้วยง่ายดี ทำให้มันถูกต้องเขาจะได้มาหากินกับเราไม่ได้ใช่ปะ เหนื่อยจัง ร่างกายเริ่มกลับมาแล้วนะจ๊ะ แขนเขินเริ่มมาแล้วทุกคน รออีกนิดนึงนะทุกคนครับแล้วก็ คุมอาหารครับวันนี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยเดี๋ยวจะกลับไปทานไข่สี่ฟองแล้วก็ไก่ครับ ต้องขับรถกลับบ้านอีกอะพูดแล้วก็เหนื่อย เจ๊อุ๊กสวัสดีจ้าขอบคุณเจ๊อุ๊กด้วยเจ๊อุ๊กทำงานอยู่ปะ เพื่อนร่วมงานที่เป็น เอฟ ซี ผมสมัยโบราณฝากสวัสดีเขาด้วยนะครับชื่อพี่อะไรนะ พี่บีมว่างๆไปตีแบดกันตีที่ไหนวะช่าง บอกหน่อยสวัสดีพี่บีมสวัสดีไหมตอนนี้แถวสงขลาทุกทรมานมากไม่รู้จะกลับมาเหมือนเดิมวันไหนคุณนิดาขอเป็นกำลังใจให้คนสงขลานะครับพื้นที่หาดใหญ่พื้นที่สงขลาหรืออำเภอต่างๆทุกๆเขตเลยที่พบประสบอุทกภัยนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์นะครับแต่ทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลานะครับ ตอนนี้ก็บิมขอส่งกำลังใจให้ถ้ามีอะไรช่วยเหลือได้เนี่ยบอกเลยครับยินดีเต็มที่เลย แล้วก็เพราะว่าไอ้ที่บริจาคไปผมกับภรรยาก็บริจาคไปคนละ สามพัน ให้กับมูลนิธิของคุณบุ๋มปนัดดาครับ เพราะว่าดูมันชัวร์ที่สุดไง เพราะตอนนี้เรื่องมูลนิธิเรื่องความไม่โปร่งใสแม่งก็เยอะครับ พอบริจาคมันก็กล้าๆกลัวๆเหมือนเดี๋ยวนี้ไปวัดอะ ไม่ค่อยกล้าแบบ ใส่ซองกับพระอะเข้าใจปะ เพราะไม่รู้เอาเงินที่เราทำบุญไปทำอะไรแต่ว่าเข้าใจนะเงินทำบุญก็ควรไม่ต้องคิดอะไรว่าเขาเอาไปทำอะไร แต่บางทีรู้สึกแบบไอ้เหี้ยกูหาเงินมาเหนื่อยไงกูไม่ได้ทำเว็บพนันหรือทำโต๊ะที่ได้เงินมาเยอะๆง่ายๆ กูกลัวจะได้เงินแต่ละบาทนี่กูแบบทั้งแสดงทั้ง ทำนู่นนี่นั่นอ่ะเข้าใจปะหาเงินบริสุทธิ์อ่ะมันโคตรเหนื่อยเลยทุกคน เออมันไม่ได้ใช้เงินง่ายแบบพวก ทำเว็บพนันทำอะไรเทาๆอ่ะพวกนั้นมันใช้เงินเป็นเบี้ยได้เพราะว่ามันได้เงินง่ายไงทุกคน คนเราดูได้เลยครับดูจากการใช้เงินอ่ะพวกเศรษฐีจริงๆเนี่ยที่โคตรรวยจริงๆที่ทำมาจากติดลบเองอะไรเงี้ยต่อให้เป็นมหาเศรษฐีนะเขายังไม่กล้าใช้เงินซีซัวเลย เขาโคตรเก็บตัวเลยแต่พวกใช้เงินโชว์ทั้งหลายอ่ะทุกคนไปสังเกต background ดีๆไอสัตว์ไม่ธรรมดาทั้งนั้น เพราะพวกเศรษฐีแต่ละคนที่ผมเห็นผมเจอหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย แม่งขับแคมรี่ แม่งมีเป็นหมื่นล้านไอ้เหี้ยขับแคมรี่กูแบบกูขับเบนซ์กูยังรู้สึกแบบนี่กูฟุ่มเฟือยหรือเปล่าวะเนี่ย แต่พวกที่แม่งแบบได้เงินเว็บได้เงินทำหวยทำอะไรเงี้ยเขาจะขับแลมโบก่อนเลยมันเป็น signature ของคนโชว์รวย ผมก็ไม่เข้าใจนะ จริงๆแลมโบกินี่เนี่ยมันก็ ไม่ได้เป็นรถที่ขับสบายเลยนะ แต่ว่าทุกคนมันจะต้องเป็น signature ของความรวย เพราะเดี๋ยวนี้พวกเว็บพนันก็เปลี่ยนมาเป็นเบลลี่ละเบลลี่เป็นผู้ดีอังกฤษนะครับ หรือ Rolls Royce หรือ อาร์ อาร์ Super Spur Silver Spur หรืออะไรเงี้ย Super Sport ทุกคนจะจะแนวเนี้ยครับเป็น pattern เดียวกันหมด ไอ้วันก่อนเนี่ยที่ตึกผมอะมันมีคนจีนเว้ย เอา Rolls Royce สองประตูมาจอดรุ่นใหม่นะสี่สิบกว่าล้าน มี Porsche ห้าคันที่ผมเคยให้ดูแต่ผมไม่ได้ไปถ่ายหรอกมันก็สิทธิ์เขา ผมไม่ผมไม่ให้เป็นตำรวจไงผมไม่มีสิทธิ์ไปตรวจสอบใคร ผมไม่สนใจด้วยถ้าเขาไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเดือดร้อนหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้ามันเป็นสแกมเมอร์เนี่ยผมก็จะขุดรากถอนโคนมัน วันนั้นผมก็ชี้กับลูกน้องผมไม่เฮียดูเด็กคันนี้แม่แม่งเอาเงินมาจากไหนวะ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ในรถเว้ย หลังจากนั้นรถหายหมดเลย <laughs> เขาคงคิดว่าผมไปจับผิดเขาว่า ถ้าดูอยู่นะผมไม่ได้จับผิด ผมแค่งงว่า คุณอยู่คอนโดผมใช่ปะมันก็แค่มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่อะมีคุณดำรงพุตานเนี่ยที่เป็นสสเก่านะครับ หรือว่าบ้านของสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยก็อยู่ตึกผมเอ่อหรือว่าเจ้าของฟรายนาวเงี้ยเฮียๆทั้งหลายที่ทำอาชีพบริสุทธิ์นะครับเขาก็ ชอบเก็บรถ แต่เฮียนี่อยู่ๆโผล่มา Rolls Royce Porsche G เอ่อเก้าเก้าสอง จี ที เป็น จี ที ทู อ่ะไม่ใช่ จี ที โฟร์ อ่ะไม่ใช่ จี ที ทรี อ่ะ จี ที ทู อาร์ เอส อ่ะคุณอุ๊บจ๋า แม่งใช้เงินแบบงงมากแล้ววันนั้นผมก็เลยแบบคุยกับลูกน้องชี้ๆอยู่ไงบอกเฮียแม่งรวยจากอะไรวะโคตรน่าตรวจสอบเลยนู่นไอ้นั่นแม่งอยู่บนรถ หลังจากนั้นรถหายเลยครับเกลี้ยงตอนนี้มีจอดอยู่แค่สามคันมีปอร์เช่โบราณมีเบนซ์โบราณแล้วก็แลนด์ครูเซอร์ รวมรวมรวมแล้วไม่ถึงสิบล้านไอ้สัตว์รถไปไหนหมด คือผมจะไม่ได้จะตรวจสอบคุณนะผมแค่สงสัยเฉยๆทุกวันนี้พี่บีมบอกเห็น จี ที อาร์ Top Secret บอกเฉยๆเพราะมีเหมือนอืม มันเรามีในยุคที่เขานิยมในยุคนั้นไงแต่ยุคนี้แบบ ที่เขามาทำกันอะไรเงี้ยเขามีเงินไง ใช่ไหมเขาโห ทำกิจการเก่งกันตายอย่างของคุณเบียร์ใบหยกอย่างเงี้ยเออเขาเขาจะเล่นของเล่นก็ไม่ผิดอ่ะเพราะเขาก็ทำงานมาทั้งชีวิตนะเนาะ มันก็เป็นความสุขส่วนตัวของเขาครับ ผมก็ไม่ได้รู้สึกอิจฉาหรืออะไรเพราะว่า มันก็ซูเปอร์เหมือนเดิมอะครับแต่เพียงแค่กระแสนิยมไงแล้วเขาก็ชื่นชอบแล้วเขาก็เป็นเจ้าพ่อ เจ ดี เอ็ม เพราะว่าเขาพูดภาษากับญี่ปุ่นก็ได้ดีลกับญี่ปุ่นก็เยอะแล้วเขาเรียนที่ญี่ปุ่นมาแบบจริงๆอะนะครับก็ก็ชื่นชมแล้วก็รู้สึกว่าคอนเซปต์รถดีแค่นั้นเอง แต่ส่วนตัวไม่ได้สนิทกันหรือรู้จักกันแค่รู้จักว่าเออรู้รู้เขารู้เราทักทายกันยิ้มแย้มเฉยๆแต่ว่าผมไม่ได้มีความสนิทสนมด้วยครับ นั่งนั่งเรือด่วนผ่านคอนโดพี่พิมพ์ทุกวันเหรอครับคุณสโนคุณสโนบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่แถวฝั่งนนทบุรีเหรอถึงผ่านตึกบิม เออผมอยากนั่งเรือเหมือนกันว่ะ เดี๋ยวจะต้องไปแล้ว ต้องกลับบ้านอาบน้ำ คุณบีมเก่งขอบคุณนะครับที่ชมครับไม่เก่งเลยครับพยายามหาเงินทำงาน คือชีวิตต้องสู้ครับผม ชีวิตอยู่เฉยไม่ได้ครับอยู่เฉยก็ไม่มีรายได้